ผมว่าเบิ่งแล้วประมาณหลายพันอยู่เด้อ 2,000 3,000 อยู่เด้อเนาะ ผลไม้เก้าอย่าง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาตามตัวเลขนะคะหลังจากงวดวันที่ 16 กันยายนผ่านไปแล้วนะคะเราก็จะมาตามต่องวด 1 ตุลา 67 นะคะแล้วงวดที่แล้วนะคะ อาจารย์จะเด็ดนะคะ ให้เข้าไปที่ 26 นะคะ เลขขันน้ำมนต์นะคะ ทุกท่านหลายคนก็อาจจะได้ชมคลิปกันอยู่เนาะเลขของอาจารย์จะเด็ดก็เข้าไปที่ 26 เต็มๆนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะ เลข 1 ตุลา 67 นี้นะคะว่าอาจารย์จะเด็ดนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรบ้างคะจะปล่อยวันนี้เลยหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะมาเล่านะคะ ความฝันอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวรอไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
บอกพี่บอกน้องเนาะผู้ใดมีโชคมีลาภ
ครับ
หรือว่าผู้ใดอยากร่วมบุญ
ผ่าน
กับอาจารย์ก็ดี
ลืมกดสลับหรือเปล่า
อาจารย์ก็มาขอเลขขันน้ำมนต์
งั้นก็ไล่แนวตั้งไปเลย
งวดที่ผ่านมาก็ดี
ครับ
ในงวดสิมาก็ดี
ครับ
มื้อนี้ก็ว่าได้มาบอกกล่าวปู่ว่ามาบอกบุญแก่พี่แก่น้องเพราะว่าอาจารย์ก็บ่ได้มีอหย่างหลาย
ครับ
ก็แล้วแต่ผู้ใดสิมีจิตใจอันศรัทธาเนาะ
ครับเพราะว่างวดที่แล้วเนาะอาจารย์เนาะเข่า26
ครับผม
62ตรงๆ
26ถึง62
เลขออก62อาจารย์เขียนให้นี่26
บอก
แม่น
ตรงคือกันตรงคือกัน
แม่น
อ่ะ
ครับสวัสดีเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อสุ
เดี๋ยวใจเย็นๆสวัสดีครับใจเย็นๆนะครับ
ครับ
ขสุขคนครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
ทั้งช่องสุขสุขคนครับผม
แต่ว่า
ยเจออาจารย์จะเด็ดแล้ว
เขา เบิ่งดีๆเพิ่นได้สามตัวได้พี่
โอ้ย อาจารย์จะเด็ดให้เลขถึกเด้พ่อแม่พี่น้อง
เลขของ 662
662ไงถ้าดูดีๆได้สามตัวเลยนะถ้าคนไอ้นี่เป็นนะได้
ครับ
อ่ะโอ้โห
สามตัวเลยนะ
มาเจออาจารย์จะเด็ดนะวันนี้
ก็เหมือนงวดที่แล้วก็ได้606 สามตัวตรง
อาจารย์จะเด็ดบอกว่า
บอก
ฝันดีแล้วบ่นี่จังได
ผม
นี่ล่ะมื้อนี้อาจารย์ก็เลยมาหาปู่องค์ดำเพิ่นมาบอกมากล่าวว่าอาจารย์น่ะได้โชคได้ลาภงวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็เลยมาบอกว่ามีผู้ใดที่สิใจบุญอันศรัทธาที่สิอยากสิร่วมแก้บนซื้อผลหมอกรากไม้ซื้ออาหารการกินที่สิมาถวายปู่นี่แหละเป็นดอกไม้พวงมาลัยก็แล้วแต่ท่านสิเอ็นดูและเมตตาสงสารดอกอาจารย์ก็บ่ได้มีอย่างหลายดอกอาจารย์ก็มาบอกเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับอาจารย์ก็มาบอกว่าจังใดงวดสิมาก็อาจารย์ก็สิมาขอแนวทางให้เป็นงวดที่3เพราะว่า งวดสิถึงนี่ล่ะวันที่1 ตุลาเนี่ยนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่า อาจารย์ก็เลยว่า อยากสิฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดที่มี จิตใจงดงามอยาก สร้างบุญสร้างกุศลร่วมบารมีกับอาจารย์ ขอให้ท่าน ที่ชมอยู่ก็ดี เพราะว่างวดที่มานี่เฮาแก้บนแล้ว เฮาก็จังขอต่อ เพื่อว่า
สวัสดีครับ
นี่ก็โอ้อาจารย์ก็ บอกยังไงบ่ค่อยเป็นว่าดีเลยคนบอกเด้อ
เอาจังสี่อาจารย์เนาะ
ครับผม
ก็คืออาจารย์นี่มาขออยู่นี่นะครับ เกือบซุงวด
ครับ
แต่ว่าสองงวดที่ผ่านมานี่เลขอาจารย์เข้า
ครับผม
นะเนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาได้ 2662ก็เลยงวดที่สามนี่
ครับผม
อาจารย์สีบวงสรวง ปู่องค์ดำแม่นบ่
แก้บนบอก
บวงสรวงแก่บน
ประมาณ คือว่าหา
อืม
ที่
ของซื้อผลหมากรากไม้ประมาณนี้เนาะ
คือว่าอาจารย์ก็สิว่าสิแก้บนเพิ่นวันที่19คือจังมื้ออื่นนี่ล่ะ
อ๋อมืออื่นบ่
แม่นเพราะว่ามื้ออื่นวันที่19บ่
แม่น
19ครับ
แม่นเพราะว่าอาจารย์ก็ได้บนเพิ่นไว้เนาะอาจารย์ก็ได้บนเพิ่นไว้ว่าคันมีโชคมีลาภหรือว่าบนเพิ่นไว้ อาจารย์ก็ สินำ สิ่งที่ว่าไว้มาแก้บน พอหลังจากแก้บนแล้ว เฮาก็จังหามือหาเว้นมาขอกับเพิ่นเป็นงวดที่3ที่สิมา
อ๋อ
ครับผมเพราะว่า เฮาสิ
อ๋อผมคิดว่าวันที่แก่วันที่20
แก้บน วันที่20พ่อ20
หืม
แก้บนวันที่20
วันที่20คือเป็นวันศุกร์
วันเป็นวันศุกร์
ครับ
วันศุกร์
เพราะว่ามื้อนี้วันที่18ครับ
18 18ก็เป็นวันที่ เอ
ใช่คนละอัน
าเป็นวันที่20ดีว่าพ่อยังไหน
กะ กะผมเห็นว่าลงในไลน์เนาะ
ครับผม
แม่นบ่คือจะได้
แจ้ง ในไลน์เนาะวันที่ 20เนาะ
แม่น เอาวันที่20นะพ่อเนาะ
ครับ
เอาอาจารย์สิ แก่บุงกรค่อยขอเลขบ่หรือจะเอามือเดียวกันเลย
ก็อาจารย์ก็เลยว่าให้เพิ่น สันตามอัธยาศัยเพิ่นก่อนเนาะที่เฮา บอกกล่าวเพิ่นไว้เนาะ
ครับ
หลังจากนั้น อาจารย์ก็สิ มีแนวทางให้พี่ให้น้องอยู่ ครับ ก็จังใดนั่นก็จังคันที่มึงในตัวเลขอีก ให้
กล้ามเนื้ออ่อนแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรง
จังใดนั่นก็เป็น ใกล้ๆมืออีกทีนึง
ครับ
จังซี่นะอาจารย์คิดว่าแต่ว่าจังใด คันอาจารย์บ่แก้บนนี่ อาจารย์ก็สิไปขอไสก็บ่ได้เพราะมันยังติดสินบนอยู่
ครับ
เป็นจังซั่นพอเป็นหวยที่อาจารย์ขอนี่ก็คือว่าเป็นหวยวาจานะ คือว่าบนเพิ่นไว้กันเพิ่นให้โชคแล้วเฮาก็ต้องมา แก้บนเพิ่น แต่ว่าอาจารย์ก็เลยว่า ขอฝากพี่น้องที่ว่ายัง ฮักและเป็นห่วงและว่ายัง เมตตาหรือว่ายัง
ครับ
เชื่อมั่นในตัวอาจารย์อยู่ ก็ งวดสิมานี่อาจารย์ก็เลย ฝากพี่ฝากน้องนำแหน่
ลง
เรื่องแนวทางก็ดี จังไดก็นั่น ผู้ใดอยากสิ ร่วม แก้บนกับอาจารย์ก็ ให้ ติดต่อทาง ช่องก็ได้
เดี๋ยวสิไผสิร่วมแก้กับอาจารย์เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรอาจารย์ให้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวสิให้ขึ้นเบอร์โทรอาจารย์ให้
ครับ
เดี๋ยวสิเขียนเบอร์โทรอาจารย์ไว้ในหัน ก็คือ วันที่ เท่าไหร่ก็อาจารย์สิรวม
วันที่20ครับผม
วันที่20เวลาจังไดเนาะ
ก็ประมาณจัก3 โมงเช้าขึ้นไป
3 โมงเช้า
ครับผม
ครับ3 โมงเช้าเป็นต้นไปเดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรอาจารย์เดี๋ยวสิเขียนเบอร์โทรอาจารย์ใส่กระดาษดีกว่าเนาะ
ครับ
มันสิง่ายดี
ครับ
เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรอาจารย์ใส่กระดาษ
วันศุกร์นะ
วันศุกร์
ในช่วงเดี๋ยวหลังจากถ่ายคลิปเนาะอาจารย์เนาะ
คือว่าวันเสาร์
ครับ
เดี๋ยวสิเขียนเบอร์โทรไว้ให้
เพราะว่า
เพราะว่า อาจารย์นี่คือก่อนสิขอเลขกับบนไว้แล้วเนาะ
แม่นครับ
ผลไม้เก่าย่างที่อีหยัง
มีก็มี
สี่แฮสี่เอ
ครับ
นะครับก็เลยก่อนสิขอต่องวด ก็ต้องมาแก้บนก่อน ฉะนั้นนะครับมามื้อนี้นะครับ อาจารย์ก็จึงฝาก ท่านผู้ชมลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เดชเนาะ
ครับผม
นะครับท่านไหน พอมีทุนทรัพย์ ถึงจะมีโศกหรือว่าบ่มีโศกกับอาจารย์ อยากซอยอาจารย์เนาะนะครับ
เรื่องเดี๋ยวบนผล
เรื่องแก้บนนะครับ
ก็สิมีผลไม้เก่าย่างแล้วก็สิมี หยังก่อนแน่อาจารย์มีไก่บ่
มีที่อาจารย์บนไว้ก็คือเราให้ไก่โต
เราให้ไก่โต
แล้วก็
นะครับ
ผลไม้เก่าย่าง
ครับ
พวงมาลัยเก่าพวง
ครับ
พร้อมน้ำสมน้ำหวาน
ครับ
ครับ
พร้อม หมากผู้บุรีหมดละ
ครับ
เอาไม้เพิ่น เรื่องของ
โอ้มันก็หลายบาทเติบเลยเนี่ย
มันใส่งบบ่หน่อยเลยเนาะ
เพราะว่า
ได้เนี่ย
เออยู่
หลายพันอยู่
เฉพาะตัวอาจารย์นี่ก็พูดถึงอาจารย์ก็ อยากให้พี่ให้น้อง มีโชคมีลาภสุผู้สุคนนั่นแหละ แต่สำหรับอาจารย์น่ะ คนที่เป็นอาจารย์ที่ ขอโชคขอลาภส่วนใหญ่อาจารย์นี่จะซื้อบ่ได้
ครับ
ครับอาจารย์บอกไปเลยว่า ถ้าซื้อปั๊บ เลขแปรเปลี่ยนไปเลยล่ะ
อืม
เพราะว่าจะเป็นจังซั่นเพราะครูบาอาจารย์เขาห้าม
ครับมื้อนี้คือเฮาสิมาเอาความฝันกับอาจารย์นำบอกว่าอาจารย์ว่าฝันดีแห้งสิเนาะ
ครับ
ฝันดี
อ๋อ
ก็สิมาตามความฝันพร้อมนะครับอาจารย์
ครับเรื่องฝันบ่
ครับเว้าเรื่องความฝันให้
อ่ะ
อาจารย์
ฟังนะครับอาจารย์
กลับมาท้ายนะ
ก็ฝันอยู่ อาจารย์ก็ฝันอยู่เมื่อคืนก็ฝันอยู่
ครับ
ครับ
โดยความว่าความฝันเนาะ อาจารย์ก็ฝันว่า อาจารย์ได้จับกบ ตัวบักใหญ่หนึ่งกบก็ได้ เพราะว่าแต่ว่าอาจารย์ก็จักว่ามันตีว่าเป็นอีหยัง ครับ อาจารย์ก็บ่ฮู้ว่า ฝันจังซี่ ตีเป็นจังไดเนาะอาจารย์ก็ยังว่าอยู่
ความฝันแบ่งพี่น้องทางฝั่งโขง
ครับผม
ครับ
เพราะว่า อาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์ฝันแต่ว่าได้จับกบนั่นล่ะจับกบตัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม ครับ
ถ้าแปลออกมาเป็นตัวเลขกับแปลจังไดครับอาจารย์
กบกับกบใหญ่ อาจารย์ก็บ่ฮู้ว่า ฝันจังซี่ล่ะสิ
โอ้พี่น้อง
ตีเป็น โชคเป็นลาภจักว่าสิมันตีเป็นแนวใดล่ะอาจารย์ก็เลยว่าพี่น้องก็ซอยตีซอยฟังนะ
ตีเป็น 79นะ จะมาตีเป็น 79
จับ จับกับเจ็ด
จับกับเจ็ดกบกับเก้า
กบกับเก้า
ถาม FC เบิ่งเขาเคยแปลว่าจังได
เจ็ดเก้า
FC
ตีเป็น 79
บอกอันนี้แอดแปลเองนะแต่ว่าท่านผู้ชมสิตีจังไดบ่ฮู้
ครับผม
แสดงว่ายังก็อาจารย์ยังก็อาจารย์ที่บอก
แม่น
อาจารย์ที่แปลฝันเนาะ ว่าจังไดก็แปลว่าจังไดก็
7 9แล้ว
7 กับ 9บ่
อืม
ใหญ่ขายโต
ว่านั่นล่ะ อันนี้ก็ เป็นเพียงแค่ความฝันเด้อเพราะว่ายังไงก็ได้นั่นยังไงยังไงก็
ครับ
ผมมันมีแต่ขา
จัง รอเลขขันน้ำมนต์อีกเทีย
ครับ
เพราะว่ารอจากอาจารย์ แก้บน เรียบร้อยเสร็จนั่นล่ะ แล้วก็จัง หามือหาฤกษ์หายามมือดีวันดี ก็ ขอโชคขอลาภ เฮ็ดทำเลขขันน้ำมนต์อีกทีนึงเพราะว่าก็
ครับ
งวดสิมานี่ก็ เป็นงวดที่
ครับ
3ที่สิฮอดสิถึงนี่ก็ได้เพราะอาจารย์ก็ ผู้เพิ่นก็ประทานให้มา2งวดแล้ว
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็มอบโชคมอบลาภมาให้2งวดแล้ว งวดที่มานี่ก็เป็นงวดที่3แหละ ขอให้เพิ่นเมตตาขอให้เพิ่น ประทานพรประทานโชคประทานแนวทางเนาะ
ครับ
เพื่อไปหาหยิบลอตเตอรี่
ครับ
เพื่อได้มีโชคมีลาภกับเขา
เบอร์โทรให้อาจารย์เนี่ย
ก็ขอให้ พี่น้องที่อยู่ ไกลก็ดีหรือว่าอยู่ใกล้ก็ดีเด้อพี่น้องที่มานำซุมื้อนี้ สุผู้สุคนบ่ว่าทางช่องก็ดี ก็ขอให้ อยู่ดีมีสุขเด้อขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปขอให้ได้ให้ดีขอให้มีโชคขอให้ร่ำให้รวยขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อาจารย์ก็บ่มีหยังหลายดอกลูกหลานก็เลยมาบอก
สาธุ
เพราะว่า สำหรับผู้ใดที่อยากสิ ร่วมแก้บน ซื้อผลหมากรากไม้หรือว่า
เอาเบอร์โทรที่ติดต่อได้ของอาจารย์สถิต
เมตตาหรือว่าซอยเหลือ หรือว่าอยากสิร่วมบุญ ก็แล้วแต่พี่น้องที่สิเมตตา
เลขความฝันนะครับเป็นเลขความฝันเพิ่นนะครับ
มาได้
ติด
579 579 79
มาได้ตายอยู่
นกหยังห้องจังสิ
นี่ครับเบอร์โทรอาจารย์นะครับ แล้วก็อันนี้เลขเพื่อนฝันว่าได้จับกบเด็ก
เอาวันนี้
เอาไปแลกนี่เลยบ่อาจารย์
ยังไงมา
แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเด้อเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นความฝันของอาจารย์ซื้อ เพราะว่าก็ได้
อืม
นี่
เพราะว่าอาจารย์แปลฝันบอกอันนี้นะ
นะครับ ก็หลักๆนี่อาจารย์มานี่ ก็คืออยากหางบประมาณในการที่สิแก้บนนะครับ
คืออาจารย์จะแก้บนใครจะร่วมบุญในการแก้บน
ก็เชิญครับ โทรมาหาอาจารย์ตามเบอร์นี้เลย
โทรมาหาอาจารย์เลยก็ได้ หรือว่าจะตาม
จะติดต่อมาทางแต่ละช่องเนาะ
แต่ละช่องต่างๆก็สามารถติดต่อได้นะครับอ่ะนะครับเลขของอาจารย์จะเด็ดที่เป็นแปลความฝันจากบาวทีเป็นคนแปล ถ้าผิดจึงไหนเดี๋ยวผมสิถีบให้นะครับพี่น้องอ่ะบ่เป็นหยังครับอย่าลืม
ไอ้คนแปะไปทางข้างหน้านะครับคนแปะ
นะครับ ไอ้เบิ่งหน้าคนแปลเนี่ยได้บ่
ต้องแปลเข้าอยู่
อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้องเด้อนี่ อาจารย์นะครับ นอกจากสีมานี่แล้วก็ เอาความฝันมาให้นำ ก็ สีแปรจังไดก็แล้วแต่
แปลจังไหนครับแปลยังไงครับบาวที่
กบมีสี่ขา กบสี่ขาหรือสองขา
บาวที่แปลให้จักหน่อยดิแปลจังไหน
กบมีสี่ขา
แม่นบอก
แม่น
เจ็ดเอาหายังได้หาไม่จังไหน
เอาเห็นแล้วเนาะ
นะครับเห็นเลยครับ
หาเก้า
ก็บ่มีหยังหลายอาจารย์ก็มีแต่ความฝันนั่นล่ะ
ครับ
เพราะว่าก็ได้เนาะ
ครับ
ก็ให้พี่น้องไป แต่ว่าสำหรับมุมมองของอาจารย์ในความฝันอันนี้อาจารย์ก็คิดไปเองหรอกเนาะคิดไปในตัวเลขอาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใด
ครับ
หรือว่ากัน ถามอาจารย์อาจารย์ก็คิดไปตามภาษาอาจารย์นั่นแหละ
ครับ
อาจารย์ก็เลยว่าด้วยมุมมองของอาจารย์ อาจารย์ก็เลยว่า ความฝันแต่ว่าความฝัน พี่น้องอาจจะตีเป็นจังไดนั่นก็อีก แบบหนึงเนาะ
ครับ
แต่อาจารย์ก็คิดอยู่ในใจอยู่ โอ้เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้เด้อ
อาจารย์เขียนให้ครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นความฝันเด้อเพราะว่า
ครับผม
แต่ว่าพี่น้องที่ตีเป็นตัวใดก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับ
เพราะว่าก็ได้ แต่ว่าความฝัน
เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้
แต่อาจารย์ฝันจังซี่อาจารย์ก็ว่า สิโชคดีอยู่แหละ
ครับ
เพราะว่าก็ได้
โอ้ย มีโชคนำเพิ่นกะค่อยคิดพิจารณา
ไปฝั่งโขงนะคะ อาจารย์จเด็จจะเขียนเลขให้นะคะ
20ที่จะถึงนี้
ผลไม้ย่าง
ใครจะสนับสนุนอะไรก็ว่ากัน
ครับ
ก็ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะปลิวนะครับ
แต่ตัวเลข
ผมว่า
รัฐบาลแล้วก็
เบิ่งแล้วประมาณโอ้หลายพันอยู่เด้อ2,000 3,000อยู่เด้อเนาะ
ใช่ครับ
ผลไม้เก่าอย่าง
ค่ะ
เขียนให้อยู่นะครับ
ไปเป็นเจ้าภาพคนเดียวเลยกับโทรหาอาจารย์ได้เลยเด้อครับ
ได้ครับ ตามเบอร์โทร
ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ
โทรศัพท์จานก็บ่ฮู้ไปหยังทุนโทรหาก็บ่ได้ยินเสียง โอ้ยต้องนั่งเฝ้าเอาจังสิเห็นคันเห็นแล้วก็จังได้รับได้
ต้องพกเด้อครับเด้อ
พกต้องถือนะ
ครู่นะครับ
เก้า อ่ะขามโค้งน้ำกัน ข้ามโค้งเมื่อยังทำแรง
ครับนี่ละ
ริมโขงเย็นนี้
ถามไปฟังไหนบ่ฟังไหนก็แล้วแต่เด้ออันนี้ไม่ใช่ขันน้ำมนต์นะครับ
ครับ
อันนี้ความฝันนะคะ
อันนี้เป็นเลข
แปลจากอาจารย์จเด็จเองนะคะ
เลขอยากเขียนเลขอยากฝัน
เลขฝันจะเลขเพื่อนบ้านนะคะเลขเพื่อนบ้าน สองตัวเฮง
ไม่ได้
จับกบตัวใหญ่
ข้ามโค้งเมื่อยัง
ฝันว่าจับกบตัวใหญ่นะคะ อาจารย์จเด็จแปลให้เองนะคะ ตัวนี้
321 เอาเบอร์โทรมานำแน่น้อยๆครับเอาเบอร์โทรติดน้ำครับ
เตรียมตัวนะ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ อยากจะช่วยในส่วนของ
เรา
ละหมากรากไม้ แต่อาจารย์ก็ไม่ได้บนเยอะนะแค่เล่าหายไก่จัวนะครับก็จะมีคำหมากคำปูน้ำแดงรายงานเอาเนี่ย
เขาว่าสิออก1 ตุลาบ่
แม่นครับ
ครับ1 ตุลา
เป็นอย่างครับ
อ่ะถือไหม
ยิบบอก
หนึ่งสองสาม
เลขฝันอาจารย์เนาะ
เป็นเลขฝันนะครับเด้ออาจารย์
แต่พิธี
เลขฝัน
แต่พิธีหลักๆยังไม่ได้ทำนะ
โอเคครับ
ขันน้ำมนต์ยังไม่ได้ทำนะคะ รอวันที่ 20 นะคะ เลขขันน้ำมนต์เนาะ
ดูนานไม่ได้
อันนี้เป็นแนวทางนะคะ
เป็นเลขความฝันเด้อ
เลขความฝัน
ครับเป็นเลขความฝันของอาจารย์ฝันว่าอาจารย์ได้จับกบอาจารย์ก็เลย อันนี้อาจารย์
ทันไหมใคร
เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็ได้ถ้าพี่น้องคิดว่าเป็นยังไงก็
พิจารณา
พิจารณาเอาเนาะอาจารย์ก็ให้เป็นเพียงแนวทาง
ไม่ทันบอกเลย
ให้โชคลาภนั่นก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยเด้อขอให้
ถ้าอยากร่วมพิธี
มีกินมีใส่ขอให้มีไว้ได้สร้างบุญบารมีเด้อพี่น้องเด้อขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ติดต่อมาที่เบอร์เลยครับขอบคุณอาจารย์เจเด็ดครับ
ขอบคุณอาจารย์จิเนตเด้อครับ
เลขความฝัน